หลาย 20 บาท
โอ้ย อีซูให้มันหลาย
แกงหนึ่งเพื่อ 20 บาทนี่นะ เนาะ ใครแต่ไปเฮ็ดเพาะผาย เฮ็ดเพาะหนังก็สิบ่คุ้ม
จักถุง
เขาสั่งแล้วว่ามันจะมีนะ เหลือถุงเดียว
มันจะเอาไปเฮ็ดหยัง
โอ้ย ถุงเดียวก็พอแกงนะ บักหลายๆ หนึ่ง
โอ้ย ก็เอาเพื่อละถุง มื้ออื่นก็ไปหาอีก
<coughs> ย่างฮอบโคกจนขาลาได้เงิน 60 บาท คุ้มๆ 60 บาทนะคะ ย่างฮอบโคกได้เงิน 60 บาท ส่วนนี้จะไปแกงค่ะ
บ้านเฮามันเฮ็ดงานกัน
20 พัน
หาให้แน่ ซื้อกิน โอ้ย ไปซื้อตามตลาดนี่ ห่วย 20 พันเนาะ
น้อยบ่ บ่ได้ได้ไปดอกเอ้ย
40 บาท
20 พันบ่ได้ได้
ตลาดแคมทางนี่ห่วย บ่แม่น 20 30 พันบ่ ตลาดแคมทาง
แล้วเราไปตีกับอีวิให้มันไปขาย
ขายครึ่งหนึ่งก็แกงครึ่งหนึ่งจ้า พี่น้องจ้า สิมาแกงเห็ดเผาะนะคะ หามาสดๆ แล้วก็แกงกินสดๆ เลยจ้า บ่ทันได้กินข้าวเช้า ตอนนี้ก็เวลา 10 โมงเช้าแล้ว 10 โมงเช้าแล้ว เฮาก็สิมาเฮ็ดกิน กินข้าวจ้า หลังจากที่มาจากหาเห็ด หาเห็ดเผาะนั่นเองจ้า เด็กน้อยไปขายสามถุงพี่น้อง ถุงละ 20 บาท ถุงละ 20 บาทจ้ะ เก็บเล็กผสมน้อยนะคะ ดีกว่าไม่หา ดีกว่าอยู่เฉยๆ หาตัง หาตัง ตีหาตัง ซื้อขนมขนม จ้ะ เห็ดรังมัน หามาใหม่ๆ สดๆ นะจ๊ะ เริ่มแกงแล้วจ้า วันนี้จะแกงเห็ดเผาะตอนเช้าจ้าพี่น้องจ้า
แกงใส่น้ำยานาง
แม่น แกงสูตรนี้แหละแซ่บ นี่ใส่น้ำยานาง
เผาะหนังเด้อจ้า นี่
นี่ แกง แกง แกง
เต็มหม้อ
มันบ่ได้หลายปานนั้นดอก บ่ได้หลายปานนั้นบ้านนะ
เอามาแล้ว
กาแต่พวกโคกพวกป่า บ้านเฮาได้แต่พอกิน เห็ดเผาะหนังมันหายากพี่น้อง บ่เคยเห็ดเผาะผาย เผาะผายมันออกทั่วทีป กำลังแกงเห็ดเผาะ เผาะ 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 เผาะนะคะ
โอ้ย ยั่วๆ คนบ่อยากได้พี่น้อง
ยั่วๆ นะคะ เห็ดเผาะหนังผสมเห็ดเผาะผายพี่น้อง ผสมกันครึ่งต่อครึ่ง ผู้ใดมักฝายก็ซดฝาย ผู้ใดมักหนังก็ซดหนัง รสชาติกลเกลือกันไปนะจ๊ะ
ลายแตกจ้ะ
แซ่บคือเก่าสำหรับคนมักกินเห็ดเด้อจ้าพี่น้อง ผัดกะแซ่บเด้อพี่น้อง ซานนางผัดนะ ผัดน้ำมันหอย ผัดอันนี้นะ แซ่บ
มื้ออื่นไป มันอ่อน หามาหลายๆ ผัดกิน
มันอ่อน อ่ะ เดี๋ยวเขาผัดเห็ดปวก ผัดเห็ดปวกก็แซ่บ
มื้ออื่นสิลองเบิ่งพี่น้อง ไปหามาหลายๆ ก่อน
ดีจ้า ดีจ้า แกง
มื้อนี้เขาสั่ง
สั่งไปแล้ว จริงๆ เขานึ่ง อันนี้ก็แซ่บเหมือนกันเนาะ นึ่งแล้วก็คั่นโรยเกลือจับแจ่วสมๆ ตัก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  ใส่ปลานำ ปลาก็เปื่อยใช่ปะ แกงเห็ดเผาะหนังเห็ดเผาะผาย ใส่ปลายอน
มันสิหักต่อ
ปลายอน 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 ตักปลามาด้วย ตักน้ำมาด้วย มากินข้าว กินข้าว กินข้าว แกงเห็ดใส่ปลา
ครับผม
มีแต่เห็ด บ่มีน้ำ
แกงเห็ดใส่ปลาหยัง
ปลายอน กินได้ปะปลายอน กินได้อยู่แกงเห็ดนะ เดี๋ยวกะลำบ่ ไปดิ กำลังจะไปลองกินข้าวนะจ๊ะ ข้าวประจำกินหลายคน
อย่างสองมื้อ
อยากแก่ได้ปะหนังเนาะ ก็หนังอยากแก่ให้พ่อผ่านอ่อน
เอามาไปหลาน
ก็มันอยากแก่พอหนัง
มันเป่ามันโดน
มาเฮ็ดมา
เขาไปหาสมือยังได้สมือ
ลายเห็ดเผาะผายนะครับ เห็ดเผาะหนังเด้อ
เรียกไปจอกเลยเนาะ
มา ครบหนาแล้วค่ะ มันอยู่ค่ะ หลายคนอ่อนลูกอ่ะ
แข็งเนาะ
แข็ง แต่พอหนังอยากแก่
แกงใส่ผักสไลด์เขา ผักกันขาเขา
ใส่เบิด
เบิดเท่านั้นให้แต่แกงเบิดทุกอย่าง แกงหน่อไม้ก็บ่จักเห็ดบ่จักสับปะปิ มันข้ามใส่เลย
ไปหาปลาขาว
แต่ว่า
เอาหลายคนยังแซ่บ ไปยังบ้านขายเห็ดนะ
20 บาทกลับไปกลับมา
ฟังนะ แล้วจักบาทขายเห็ด
20 บาท
ขนาดว่าพาหาบ้านจำจังหลาย พาไปเด้อ หลายไปบ้านเติม
โทรไปข่าวเมื่อบ้านแล้วมันตกข่าวไหน
ว่าไปเชื่องไว้ก็เชื่องไว้ดีเด้อ ก็ยังว่าผัวไปก็ยังว่าเงินนี่ที่มันบ่เก็บเอาแล้วนะ
เออ
มันเท่านะ มันนี่ตี้มันล่ะ บ่เก็บจักเทื่อ เอาแล้วนะ 20 บาท ซื้อกินแล้วนะ เฮ้ย ชอบว่ะ
บ่เก็บคือกันเนาะ
มึงเสื่องไว้ดี มึงเสื่องบ่ดีก็ตาไปแล้วแหละ มันอยู่ผู้เดียว
เปิดโทรทัศน์แสงออกว่าเรือหลัง
ไปหาเห็ดมาขายได้ 20 บาท
เอิ้นล่าล่า
20 บาทเลยพี่
เราไปเห็นถือขนมครอบๆ อะไรกันเงิน เอาแล้วหลังตู้เนาะ
เงินห้า
ต่อมากับแก
เอาแตงไปใส่
ฉีดยา
ไปมาฉีดยา
ของมึงเขาบ่เก็บไว้ มันของมันนะ ชอบหาในหลังตู้เห็นเขาแล้ว
เสียงครอบแคบครอบแคบอยู่ เออ จะเห็ดจะน้อย แล้วก็ถือถุงขนมย่าง
คือกันไปขอบานไปเมื่อกี้
ของต้นเลยเห็ดหลายลูก
หลายบ่เห็ดนะ
เห็ดละโงกมันออก
เคยไปหรือบ่ จะเคย มันเคยเห็นหรือบ่ เออ แถวนั้นมันไม่เห็ดละโงก เห็ดอันนั้นหลาย
เคยไปแล้ว เคยไปหาเนี่ย ในสวน
เขาขายก่อนเฮากับน้องจำพรแล้วเนาะ น้องต้น
บัวขาว
แต่มองต้นทั้งนั้นละ
เขาต้องขอ
เห็ดข้าวหลาม
พวกเขาไปหลักขายอะไรแค่นั้นแหละ
แต่เขา
ไปหลักซื้อปะ
พวกเขาไปซื้อมื้อละ 3 โล พวกเห็ดปวก เนื้อเห็ดปวกดงทั้ง
แต่เห็ดปวกเห็ดดอกหนึ่ง
ก็เห็ดปวกยังดอกน้อยๆ เห็ดปวกกำพร้า
ปวกกำพร้า
มันบ่แม่นกำพร้า มันเห็ดปวกที่
เห็ดไข่สองดอก
เออ คือเห็ดปวก
กำพร้า
เป็นเห็ดเงินนี่เห็ดไข่เจ้าของทาง
มันเอ้าสองมื้อจะเห็ดปวกหลักก่อนอยู่จัก
มาหาให้ดิน
คล้ายๆ เขา
ไงๆ นี่เนาะ
เขาได้เห็ดถ่านเนาะ ผสมเห็ดถ่าน 10 กว่าดอก
ไข่น่ะ
เห็ดนะ
เห็ดถ่าน
เห็ดถ่านเห็ดก็ได้นาละ 10 เป็น 10 กว่าวัน
คือมันไผ่ใหม่ก็เราบ่มีเห็ดรวมเนาะ
เห็ดเหรอ เห็ดอะไรวะ
เห็ดไข่
ก็เห็ดอะไร
มันไผ่บ่ใหม่ไข่แล้ว
พอหนังก็มันจะแก่
แก่แล้ว
ออกเลยแหละ
อ้าว ใช่ป่ะ บ่กิน
ว่าดอก
ฉีดยาเสียมันลุง
กูเอาไปตัก
มา
เอาตักตัก
ยังไม่ไหมครับ
ไปใส่ผู้หนึ่ง
แล้ว
นั่งดีๆ
นอนเล่นโทรศัพท์
ตาไปซะ
นั่งนอนเนี่ยเตียง
กินกับแหนมแล้วก็กินกับมะพร้าวไว้เล็กครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาอีก กินกับหมา
มันจะเบิดสามอันแหนมเบิด
จ้งไว้ครึ่งหนึ่งกับอันหนึ่งแล้วกินกับมะม่วงเอา แม่เจ้าคือบ่กินอันนี้อ๋อ กินกับมะม่วง มันก็กินกับหมามัน
กิน
โอ้โหนะ
ของพัดลมมาบ่เปิด ขนาดพัดลมในหลัง
เอา
เปิดไหม
เวลาคนก็แซ่บ อบผิว
พริกดอง
ฮ้อนอบอ้าว
ลูกน้องมึงไปใช้แต่ยังบ่เห็นมาอยู่
เห็นมาแต่คืนนี้เขียว
มันก็ย่างบางรายบักวันเลย
คนละแยก
มันเปลี่ยนกันหรอก
ได้บ่น้องเฮ็ดกินเลย
เฮ็ดเวียกแล้วแต่
เอาคนละ 20 บาทเลยเงินไปเฮ็ด
แม่คุณจับก่อนหมู่เลยนะ
ได้เลย 20 บาท
ใครจะขาย
เป็นลูกแล้ว 5 โมง 6 โมง
พอเอาไป
มันฮอดเฮือนทุ่มหนึ่งวัน
ให้มาส่ง
นี่ค่ะ บักน้าเอาไปได้ไว้ที่พัน ปัจจุบันนะ
นอนอยู่เนี่ย
มามีหยังว่าเอาไปเติมเงินมาโทรหาอีโก
มาเลยจ้าพี่น้อง เฮ็ด
เออ เดี๋ยวโทรหาข่าวไม่เป็นยังนอนอยู่
มันเลยโอกาสโทรศัพท์ไปเลย
เราต้องโทรหาอีโกโอ้ยเรา
โทรมันว่านั้นเบิดเนาะ มันเบิดบ่
เติมไปเลย
อีหล่าเป็นคนซื้อมา
มาโทรหาอีโพนี่ล่ะเอ้ย มันเบรกคุยนำเราเนี่ย โตเขานะ
40,000
เนี่ย
เขาว่า
นาติดกันได้เขาขายนา
เขาขายเลยปะ
ขายได้ขายเดียวบ่
หน้าบ้านน่ะแม่
บ่มานะ หน้าเขาอาจารย์อยู่บ้านน้องเด่นนี่
ชื่องงบ่
จะให้
มันมีไฮ่น้อยแปะโกขามลงไป แล้วก็ไฮ่ยาวลงไปเลย แปะของอาคาม ตัวแปะหน้าเขา
เอาไปแล้วมันติดหน้าเราอยู่ ติดดินเราอยู่
ติดกันเลยหรือเปล่า
มันติดกับตัวเทิงเลย
ให้ตัวกกขามนะก็ของเฮาแล้ว
แปะกับกกขามเลย
กลับเป็นดินเสื่อมกันต่อกันเลย
มีแนวนวลนะ
ของอนวลนานาบนแปะของเฮา
ดินอาจารย์
ก็ค่อยซื้อ
ของเอื้อยแล้ว
ไฮ่ยาว
แล้วก็เสื่อมกันเลยกับเพื่อซื้อ
ไฮ่ยาวแล้ว คันคูนะ
มันเป็นดินเฮาเลย
คันคูกระโตน
เฮากระโต อ้าว เขาว่าเพื่อโตแล้วเฮาสิเมือนะ โตจากพันสองพันเขาก็สิบ่ลดของเอื้อยน้องตัวเอง
30,000 แล้วกว่า
เขาต่ออะไรแล้ว
เขาก็บ่นั่นแหละเนาะ ต่อจาก 37,000 38,000
อ๋อ มันหลายก็พอซื้อ มัน 40,000
บางทีมันเสื่อมต่อเฮาก็พอซื้อแล้ว
ไฮ่นาครับ แล้วของเพื่อนมันยาว
โอ้ย มันก็กลัวแหละ ไฮ่ยาวลงไป
ให้ 2,000 เพิ่นบ่ลูก ให้
อันนี้นะ ไฮ่กกขามนะแม่น อันนี้ไฮ่ยาวลงไป
ไฮ่ยาวต่อลงไปลุ่ม
กระชอดกระผูกบนใช่นะผูก
ยาวลงไปพุ้นเลย
เออ ก็เดี๋ยว
ไฮ่จะไปเท่านอนเห็ดนะบ่
เออ ก็เดี๋ยวก็ของเอาค้ำมันเลย ไฮ่เป้เดี๋ยวก็ของเอาค้ำนะ
เอาแล้วมันกรอบ
เออ แล้วมันต่อกินทำ
มันก็ยาวเพราะเอื้อสวีพุ่นละบะ
ยาวเขาเลย
เอา
เป๊ะเดี๋ยวก็พี่แมวมันเลย
เห็นปะ
ต่อแล้ว
ก็เสียงได้มันโทรมาใหม่เศร้า ยังเขาเปลี่ยนใจ
เห็นปะ เห็นปะ บอกว่ามันง่าย
บ่ง่ายแล้ว สิง่ายเนาะ อันนั้นก็ดินมูลเลย อันนี้
คันมีแบบกับท่อแล้วครับ ไปง่ายเลย จะยากบ่
เจ้าซื้อก็เป็นของเขา
พี่น้องจ้า สิฝากบรรยากาศไปส่ำนี้นะจ๊ะพี่น้อง ว่าเพิ่นซื้อดินนะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะ บ๊ายบาย
ไปอีหลาซื้อก็เป็น